จับดาราหนุ่มเมาแล้วขับ จับดาราหนุ่มเมาแล้วขับ เป่าแอลกอฮอล์พุ่ง 235 มิลลิกรัม เมื่อช่วงกลางดึก เวลา 23:30 น.วันที่ 20 ธันวาคม 66 ตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจร ตั้งด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ บริเวณถนนรามอินทรา ขาออก มุ่งหน้ามีนบุรี บริเวณจุดตัดทางยกระดับวัชรพล พบรถยนต์ฮอนด้าแอคคอร์ดสีเทา ทะเบียนกรุงเทพเข้ามาภายในด่าน มีลักษณะต้องสงสัยว่าจะมีอาการมึนเมา จึงทำการเรียกตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ผ่านทางลมหายใจ ในเบื้องต้นพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ 235 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ จึงเรียกลงจากรถและตรวจสอบจนทราบว่าผู้ขับขี่คือนายเรืองฤทธิ์ วิศวมน หรือต่อ ดารานักแสดงอิสระที่ส่วนใหญ่รับบทเป็นตัวร้ายในละครช่องต่างๆ ทั้งนี้มีรายงานว่าขณะเจ้าตัวอยู่ที่ด่านตรวจวัดได้มีท่าทีไม่พอใจและโวยวายต่อว่ากับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และไม่ยอมให้ควบคุมตัว ตำรวจจราจรกลางจึงตัดสินใจควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสน.บางเขน ซึ่งระหว่างอยู่ต่อหน้าพนักงานสอบสวนสน.บางเขนก็ยังคงมีท่าทีโวยวาย ขัดขืนไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ นานกว่า 1 ชั่วโมง โดยปฏิเสธที่จะลงลายมือชื่อรับทราบข้อกล่าวหาในบันทึกจับกุมและใบตรวจวัดแอลกอฮอล์ พนักงานสอบสวนจึงพยายามอธิบายถึงข้อกฎหมายให้ทราบก่อนที่นายเรืองฤทธิ์จะสงบสติอารมณ์ลงและยินยอมลงลายมือชื่อโดยใช้เงินสดประกันตัว 20,000 บาทก่อนประสานญาติให้มารับตัวกลับบ้าน